สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมพี่น้องครับผม มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมเนาะกับบ่าวพัดคนเดิมนะครับผมบ่าวพัดเซียนไต้หวันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมผมมีแนวทางนะครับแนวทางดีๆที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะมาฝากพี่น้องไว้ไปพิจารณากันกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยของงวดวันที่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องครับผมแนวทางชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางโหราศาสตร์นะครับผม แนวทางโหราศาสตร์ น่ำป๋อฮวงนะครับผมเนาะอ่าอ่าอ่านก็ไม่ค่อยถนัดหรอกครับผมเนาะแนวทางชุดนี้ก็ถือว่าสถิติดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อแนวทางที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะครับผมชุดนี้ชุด นี้ถือว่าดีมากๆพี่น้องครับผมอ่าแนวทางชุดนี้ดีมากๆเด้อพี่น้องเด้อสถิติดีมากๆนะครับผมเนาะผมติดตามมาหลายงวดแล้วพี่น้องครับผมเนาะถึงได้มั่นใจเอามาลงให้พี่น้องไว้ดูกันนะครับผมเนาะและตัวเลขก็ไม่เยอะด้วยนะครับผมเนาะ อ่ะมาดูกันย้อนหลังกันก่อนพี่น้องครับผมสถิติย้อนหลังกันก่อนของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องครับผมเลขวินอยู่นี่ห้าตัวพี่น้องครับผมเนาะวินอยู่นี่ห้าตัวเข้ามาสามตัวสองตัวเลยสามตัวเลยพี่น้องครับผมเนาะเข้ามาสามตัวเลยพี่น้องครับผมเนาะอ่า นี่ครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าหกหนึ่ง นะครับผมเด่นใต้หกหนึ่งเน้นๆหกหนึ่งเลยพี่น้องครับผมเนาะให้มาอยู่สองชุดเหนือบนสองชุด ล่างสองชุดพี่น้องครับผมเนาะให้หกเข้าหกหนึ่งหกเจ็ดเนาะนะครับผมเนาะบนให้ศูนย์พี่น้องครับผมเนาะถือว่าแม่นมากสถิติดีอยู่ด้วยพี่น้องเด้อตัวเลขไม่เยอะก็น่าสนใจอยู่นะครับผมเนาะเห็นมันสถิติดีๆน่าสนใจเป็นข้อมูลดีๆอยากจะให้พี่น้องไว้ไปพิจารณากันอีกนะครับผมเนาะ สำหรับงวดนี้พี่น้องครับผม วันจันทร์ที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อดูเป็นมีโชคดูดีถูกตรงๆนะครับผมเขาบอกว่าอย่างนี้นะพี่น้องเนาะอ่าชุดวินห้าตัวศูนย์ สอง สาม เก้า เจ็ดพี่น้องครับผมเนาะจับคู่ให้เน้นๆ สองคู่ บนสองคู่ล่างสองคู่เหมือนเดิมพี่น้องครับผมเนาะ บนสามกับห้าเด้อพี่น้องสาม ห้า สาม แปดนะครับผม อ่าล่างเก้า ห้า เก้า แปดนะครับผมเด่นสามเด่นเก้าครับผมเนาะอ่าเด่นมากคือสามพี่น้องครับผมสาม ห้า สาม แปด เก้า ห้า เก้า แปดอ่าเลขก็สวยอยู่นะครับผมเนาะเลขก็สวยอยู่เด้อหลายๆแนวทางที่ผมมาลงให้เห็นไหมครับผม ก็เด่นมาเด่นมาเยอะอยู่นะครับผมสามกับเก้ากับแปดเนาะพี่น้องเนาะอ่าสามกับเก้ากับแปดก็เด่นมาอยู่เยอะอยู่เด้ออ่าลองดูนะครับผมพี่น้องลองสังเกตดูดูหลายสำนักนะครับผมที่ผมมาลงให้เด้อพี่น้องเด้อมีแต่สถิติดีๆทั้งนั้นพี่น้องครับผมเนาะลองรวบรวมกันลองเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับผมเนาะที่นำสถิติหลายๆสำนักไปรวมกันเด่นตัวไหนมากที่สุดก็จัดกันได้เลยตัวนั้นนะครับผมพี่น้องครับผมอ่ะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อแนวทางดีๆข้อมูลดีๆอยากจะมาฝากพี่น้องไปไว้พิจารณากันทุกตัวเลขทุกข้อมูลทุกแนวทางเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่ข้อมูลนะครับผมก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อให้พิจารณาเอาหลายๆสำนักหลายๆแนวทางกันนะพี่น้องนะอ่ะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านนะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผมเนาะอย่าลืมพี่น้องครับผมถ้าชอบแนวทางแบบนี้สนใจในแนวทางแบบนี้นะครับผมเนาะก็ลองเข้ามาติดตามนะครับผมกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามไว้นะครับผมเนาะแนวทางดีๆแบบนี้ผมก็จะนำมาเอามานำเสนอให้พี่น้องไว้ชมกันทุกๆงวดนะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านมีโชคนะครับผมดวงดี รวยๆกันปังๆกันทุกคนนะครับผมสำหรับในงวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด นี้อ่ะกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม